สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามาดูวิธีการต่อน้ำทิ้งและน้ำดีเข้าอ่างซิงค์หรือว่าอ่างล้างจานก็ได้อ่างล้างมือก็ได้นะครับ วันนี้ช่างเล็กจะใช้ท่อขนาดสองนิ้วสำหรับน้ำทิ้ง น้ำดีจะใช้ท่อขนาดสี่หุนครับก็พอ สำหรับแค่อ่างเดียวครับ มาดูวิธีทำกันเลยครับว่าจะวางท่อระบบแบบไหนให้มัน ยังไงให้มันดีดูดีครับเชิญรับชมรับฟังเลยครับ ทาเลย ทาแล้วสวมเลย หมุนหมุนเออ สโลปอ่ะข้างนอกอ่ะ นี่ครับแล้วก็ต่อข้องอขึ้นมาตั้งไว้แล้วแล้วก็ลากอ่างมาเลย ลากมาเลย ลากมาเลย อันนี้สวมเข้าไปเลย นี่เลย สวมเข้าไปแล้วก็แหย่ไป นี่เลย เราจะทำปูน
เอาแค่นั้นแหละ
เราจะทำปูนให้มันอยู่กับที่ นี่ครับ นี่ครับ นี่เลยครับ แบบนี้เลยนะครับ เราจะทำปูน ให้มันแข็งแรง นี่คือท่อน้ำทิ้งที่เราต่อข้างในเมื่อกี้นี่คือด้านนอกนะครับ วางไปลง รองน้ำก็ให้สโลปหน่อยเพื่อ ไม่ให้น้ำมันขังน้ำทิ้งมันขัง ให้ไหลคล่องครับ น้ำทิ้งก็เสร็จแล้วเหลือแต่น้ำดีครับต่อไป น้ำประปามาจากมิเตอร์ต่อเข้าอ่าง น้ำดีเราก็เดินบนกำแพงครับ ยกขึ้นหน่อยพี่หา
แล้วมันนะ
ข้องอ
เนี่ยเหรอ
เออ เออเอ้ย มากไปมันเหงียนนะ เออ สวยแล้ว
พ่อแม่งโคตรดูเด็ด
ไม่เป็นไร
เข้าบ้านเลยครับ
ลงมานี่เลยครับท่านผู้ชมนี่ ใส่ก้ามปูเรียบร้อยยึดกิ๊บเรียบร้อย เดี๋ยวจะไปต่อข้างในครับ อันนี้ก็จะจ้ำน้ำเข้าเมนแล้ว ก็จะเสร็จงานแล้ว ยึดกิ๊บตัวนี้ สักสองตัวก็จบแล้วครับท่านผู้ชม เพื่อความแข็งแรงและทนทาน ตอนนี้ก็โผล่มาข้างในแล้วครับใส่วาล์วไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้วาล์วตัวบนสำหรับที่เข้าจะเข้าเครื่องกรองน้ำครับท่านผู้ชม รอเครื่องกรองน้ำสั่งซื้ออยู่ยังไม่มา ตัวนี้ก็จะเข้าอ่างล้างจาน ตัวนี้เข้าได้เลยใช้ได้เลยครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับท่านผู้ชม ตั้งอ่างเรียบร้อยแล้วแต่ปะปูนกับเนี่ย ปะปูนรูนี้ เข้าสายน้ำดีสายน้ำทิ้งเข้าเรียบร้อยเสร็จสับ ปะปูนก็ ใช้ได้เลย ไม่ต้องรอ สำหรับการต่อน้ำเข้าอ่างล้างจานอ่างซิงค์อ่างล้างมือก็จบลงด้วยดีครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ